ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์และก็พ่อแม่พี่น้องที่ได้ติดตาม การสื่อสารนะครับทุกๆช่องที่เคารพ ก็ตามที่จังหวัดสุรินทร์ได้ จัดพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อ จัดงานช้างสุรินทร์ ปี61 ปีนะครับซึ่ง โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีพิธีบวงสรวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเปิดงานช้างมาโดยตลอดนะครับ ในวันเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้เวลาประมาณตั้งแต่ 7 นาฬิกานะครับ ผมเองเนี่ยก็ได้ไป ทำพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามความเชื่อที่ได้กระทำกันมาอย่างต่อเนื่อง 60 ปีนะครับทุกจุด นะครับเป็นเวลาเป็นจำนวน 10 จุดนะครับตั้งแต่ พระ หน้าศาลากลางหลังเก่านะครับจนถึง เสด็จพ่อร.5นะครับแล้วก็ไปพระอินทร์นะครับทุกๆจุดที่เคยทำกันมาทุกปีเป็นการเรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้ เสร็จเวลาประมาณ 9 โมงนะครับ ก็ ต่อจากนั้นเนี่ยเนื่องจากว่า ในเวลาเมื่อวานนี้ เวลาประมาณ 9 โมงครึ่ง ก็มีชมรมพระฤาษี แห่งประเทศไทยชมรมหนึ่งนะครับ ได้มีการจัดพิธี เปิดบ้านเปิดเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็ อยากจะบอกกล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวสุรินทร์เคารพนับถือ และเทวดาฟ้าดินตามความเชื่อนะครับ ในพิธีพราหมณ์ แล้วก็มีการเชิญผมเข้าไปร่วมพิธีด้วย นะครับ เพื่อ ถือว่าเป็นการไปร่วมพิธีกับเขานะฮะ ต่อมาก็ได้ปรากฏเป็นข่าวทางสื่อต่างๆว่า จังหวัดสุรินทร์ได้ประกอบพิธีที่ไม่เหมาะสมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และบรรพบุรุษของชาวสุรินทร์นั้นนะครับ ก็ผมในฐานะพ่อเมืองสุรินทร์ขอเรียนว่า ความตั้งใจและเจตนาดีของกลุ่มบุคคล ที่ไม่ใช่เป็นการประกอบพิธีทางไสยศาสตร์ นะครับแต่อาจมีบุคคลซึ่งเคยกระทำความผิดมาร่วมอยู่ในพิธีดังกล่าวด้วย อาจจะทำให้ความรู้สึกหรือภาพที่ปรากฏ ทำให้เกิดความไม่สบายใจกับพี่น้องประชาชนชาวสุรินทร์ ก็ผมเองเนี่ยไม่อาจปฏิเสธความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ดังกล่าว นะครับไม่ว่าเป็นการกระทำใดๆที่ทำให้พี่น้อง ประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ไม่สบายใจหรือขัดต่อธรรมเนียมประเพณี ผมจึงขอกราบขออภัยนะครับขอโทษพ่อแม่พี่น้องชาวสุรินทร์ด้วย นะครับ และขอรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ ในการประกอบพิธีนั้นนะครับ ด้วย การจัดพิธีเพื่อ ขอขมาพระยาสุรินทร์ภักดี นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ ทั้งเป็นการพิธี บวงสรวงขอขมาพระยาสุรินทร์ภักดี แล้วก็เป็นการทำบุญเมืองสุรินทร์ของเรานะครับต่อจากนั้นเลยนะครับพรุ่งนี้เวลา 9 โมงเช้านะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนทั้งหลายได้มาร่วมกันนะครับ ทำพิธีบวงสรวงขอขมาแล้วก็ทำบุญเมืองสุรินทร์กันในวันพรุ่งนี้ครับ เราได้นิมนต์พระมา 65 รูปนะครับก็มีท่านเจ้าคณะจังหวัดทั้งสองนิกายทั้งธรรมยุทธ์และมหานิกายมาเป็นประธานนะครับก็ขอเรียนเชิญครับ
ท่านครับ ในส่วน